Yeah, they're gross.
They're super gross.
For Precious Drake, the crickets can't move on.
สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับมีข่าวที่ทำให้ประชาชนคนไทยอย่างเรานะครับมีความสงสัยกันว่าจิ้งหรีดมอร์มอนนะครับจำนวนหลายล้านตัวเลยออกมาระบาดเล่นงานในรัฐเนวาดาที่สหรัฐอเมริกานะครับพวกมันนะครับเข้ายึดเมืองแล้วก็ยัวเยี้ยเต็มไปหมดเลยครับตามถนนหนทางสถานที่ต่างๆตอนนี้ประชาชนนะครับก็ทำได้เพียงแค่ใช้รถหิมะนะครับกวาดพวกมันลงจากถนนครับนักกีฏวิทยาของเนวาดานะครับเขากล่าวว่าพวกมันนะครับเคลื่อนที่ได้หนึ่งไมล์ต่อวันครับหรือประมาณ หนึ่งจุดหก กิโลเมตรครับจิ้งหรีดมอร์มอนนะครับไม่เพียงแต่สร้างความหวาดกลัวให้กับประชาชนนะครับแต่ว่ามันยังทำให้ถนนหนทางนะครับเต็มไปด้วยจิ้งหรีดถ้าพวกมันถูกรถทับนะครับก็จะมีจิ้งหรีดจำนวนมากนะครับมากินซากพวกมันและก็จะถูกรถทับต่อครับจึงทำให้ถนนนะครับเต็มไปด้วยจิ้งหรีดซึ่งก่อให้เกิดอาการถนนลื่น พวกมันนะครับเคยหายไปตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า ครับตอนนี้พวกมันกลับมาแล้วจิ้งหรีดจำนวนมากเหล่านี้นะครับสร้างความฉงนสนเท่กับคนไทยนะครับว่ามันกินได้ไหมครับเพราะว่าในประเทศไทยนะครับขาดแคลนมากเลยจิ้งหรีดเนี่ยนะครับ ใครนะครับที่เคยไปเนวาดาแล้วพบเห็นจิ้งหรีดชนิดนี้นะครับก็นำมาแชร์ให้พวกเราฟังว่ามันสามารถกินได้ไหมครับ